สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเริ่มต้นปี 2021 กันกับอะไรแซ่บๆกันเถอะค่ะ วันนี้ลี่มาทำเมนูแซ่บๆเปิดต้นปีกันเลยดีกว่า เมนูของลี่วันนี้คือตำแครนเบอรี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเริ่มเตรียมส่วนประกอบต่างๆนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเลย เราก็จะเริ่มนำเอาหอมแดง 3-4 หัว กระเทียม 1 หัวใหญ่ๆนำไปเผานะคะ หรือจะเอาเข้าเครื่องอบหรือเครื่อง air fryer ก็ได้ค่ะ นำกุ้งแห้งและพริกแห้งไปทอดให้กรอบเลยนะคะ แล้วก็เตรียมส่วนผสมให้เรียบร้อย แล้วเราจะไปเริ่มทำตำแครนเบอรี่กันเลยค่ะ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าสูตรของลี่ในวันนี้เป็นสูตรที่คิดค้นเอง และทำออกมาอร่อย เลยอยากเอามาแชร์กับทุกๆคนในวันนี้นะคะ เริ่มด้วยนำหอมแดงกระเทียมที่ย่างมาตำเข้าด้วยกันให้ละเอียด ตามด้วยพริกแห้งทอดแล้วแต่ชอบลี่ใส่ประมาณ 2 กำมือลงไปตำพอละเอียด ตามด้วยกุ้งแห้งตำไม่ต้องละเอียดนะคะ ใส่แครนเบอรี่ลงไปประมาณ 2 ถ้วยตวงตำนิดหน่อย ใส่น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ เพราะแครนเบอรี่เขามีรสชาติที่เปรี้ยวและฝาดนะคะ และตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ต่อด้วยน้ำปลาร้า 1 ช้อนโต๊ะครึ่งเช่นกันค่ะ ตำจนเข้ากันดีและ cranberry แตกเข้ากับส่วนผสมเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ใครชอบรสชาติไหนแบบไหนก็ปรุงได้เลยนะคะ แต่สูตรลี่รสชาติก็ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะช้าอยู่ใยมาจัดจานกันเลยค่ะ เครื่องเคียงของเราในวันนี้ก็จะมีหมูยอกับไข่ต้มแกล้มด้วยผักชีลาวข้าวสวยร้อนๆ ฟินค่ะเมนูนี้ทานกี่ทีก็ไม่เบื่อ
เรียบร้อยแล้วนะคะ กับตำแครนเบอร์รี่ใส่กุ้งแห้งของลี่ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรนี้กันนะคะ วันนี้ลี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ